ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ MESISE.com ครับผมกับผมนิติคุณ ยุกตะนันท์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามรูปนี้เลยนะครับ สอนทำอะไร ก็ลองติดตามกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือสร้างแผ่นขึ้นมา 1 แผ่น อันนี้คือเราจะทำพื้นนะครับ พื้นง่ายๆ มาที่ Channel Box ปรับ Polyplane นะครับ ปรับจาก 10 10 เป็น 100 100 นะครับ พื้นก็จะละเอียดขึ้นมากๆเลยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยเมื่อเปิดใน Wireframe Mode นะครับ ให้มาที่ Photoshop นะครับ แล้ว New ขนาดภาพ เป็นพิกเซลนะครับ ก็สัก 1,000 คูณ 1,000 1,000 แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นแค่ 72 ก็พอ Grayscale ปรับเป็น RGB Color นะครับ แล้วก็กดโอเค คราวนี้เนี่ย เราจะทำพื้นหญ้าใช่ไหมครับ เราก็ดูก่อน เราก็เทสีโดยรวมก่อนว่าเราจะเทสีอะไรลงไปดี เราเลือกเขียวนะครับ บางคนเลือกเขียวอย่างนี้เลย พูดตรงครับทุเรศครับ แล้วก็ค่อนมาทางเหลืองหน่อย เป็นเขียวๆเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็คือให้สีมัน drop ลงมา เป็นสีคล้ายๆสีเยื้อง หรือถ้าใครชอบโทนไหน พื้นหญ้าหม่นๆ ก็อาจจะให้หด หม่นๆลงมาหน่อย ก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้ผมทำตัวถนนผมการ new layer ใหม่ละกัน ของตัวถนนเนี่ย ผมเลือกก่อนถนนสีอะไรสีลูกรัง นะครับ พยายามใช้สีโทนใกล้ๆกันก่อนนะครับ แล้วก็ปรับบัตรให้เป็นแบบฟุ้งๆนิดนึง ถนนก็ถนน ถนนเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ ออกจากนั้น เราต้องมีการขับสีนะครับ ให้พื้นกับต้นหญ้ามันแยกออกจากกัน ก็ ใช้สีโทนเดิมนะครับ แต่เข้มขึ้น ให้มันเข้มขึ้นนะครับ แล้วปรับบัตร เลือกบัตรใหม่ เป็นบัตรแบบฟุ้งๆแทน ก็ ปรับ flow เหลือสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ ให้มันจางนิดนึง ก็ไม่ได้ใช้วาคอมนะครับ ก็ใช้มือเนี่ยแหละครับ แล้วก็ paint ไปก่อน paint ไป ครับ ซูมไป ซูม แล้วก็ paint มันนะครับ paint มัน นะครับ paint มัน ถ้าสมมติว่าอยากให้หดก็ copy สีนะครับ มา paint ทับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าใครกลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะ paint แบบพี่ที่ทับแล้วนะครับ ก็ new layer ใหม่เอาไว้ด้านล่าง คือมันว่า paint ยังไงเนี่ย ก็อยู่ข้างบน ไอ้พื้นก็จะอยู่ข้างบนเสมอนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้ เพื่อเป็นการทำรงรักษาไว้ซึ่งถนน จากนั้นนะครับ ลองปรับเฉดใหม่อีกสักเฉดหนึ่งนะครับ ให้เข้มขึ้นกว่าเดิม แต่ปรับ opacity ลงมาด้วยนะครับ คือเอาจางๆเลยเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาไว้ที่ layer บนนะครับ จางกว่านี้อีกดีกว่า ครับ นี่ปัดมัน จากนั้นนะครับก็ new layer ใหม่สักอันหนึ่งเอาไว้บนพื้นนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะ paint พื้นกัน แล้วก็ก๊อปดูดสีที่พื้นก่อนก็กด alternate แล้วก็จิ้มสีดูดเอานะครับ เป็นไงคือมันก็เป็น command ตัวนี้นะครับ เราทำไงดี เราก็เลือกบัตรที่มันเลอะเทอะเลอะเทอะหน่อยครับ นี่นะครับ ปัด paint ให้มันมั่วๆซั่วๆนะพื้นจะได้ดูไม่เรียบ เราจะ paint เป็นเวิ้งๆก็ได้ครับ paint หลายๆรอบนะครับ นี่ ใช้ขนาดรูปก่อน 1,000 ใช่ไหมอ๋อโอเค ก็ เก็บรายละเอียดให้มันครบๆนะครับ ถ้าใครจะขยันแซมหงแซมหินอะไรก็เอาก็ว่ากันไปเดี๋ยวปลูกต้นหญ้าซะหน่อย ปลูกต้นหญ้าซะหน่อย New layer ใหม่ดีกว่า เพื่อความผิดพลาด ป้องกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เป็นเขียวเข้ม คือไอ้บัตรรูปเนี่ยนะครับ รูปคล้ายๆต้นหญ้าเนี่ย ก็ควรใช้เป็นข้างบนสีอ่อนข้างล่างสีเข้มนะครับ นี่นะครับ โอเค พื้นที่เราลงเก็บไปสีไม่เรียบพอลงต้นหญ้าไปมันจะได้สวยขึ้นนะครับ ส่วนบนถนน <coughs> โอ้แย่เลยป่วย ก็ปรับ บัตร มานิดนึงดูสีเข้มๆมา ปรับ opacity อีกนะครับ ถนนมันเป็น ร่องรอยของการใช้งานบางอารยธรรมบ้าง ไม่ใช่สีเรียบ สะอาดสดใสเหลือเกิน แล้วก็ลงเฉดสีอื่นมาเช่นแบบลองแซมเหลืองบ้างนะครับ ลา คือให้มันมีหลายๆเฉดสีนะครับ ลาไปใส่ในมายามได้สวยๆหน่อย แล้วก็ในเฉดที่เป็นเขียวก็ควรจะมีแดงแซมนะครับ กลายเป็นเขียวเข้มขึ้นมา ตอนนี้สดไปนะครับ เราให้มันจางๆนิดนึง คือในสีใดๆก็ควรจะมีสีอื่นแทรกอยู่นะครับ นี่ แซมม่วงๆนิดนึง render ยังสวยๆนะครับ เจืออ่อนๆ มาเฉดสีได้เยอะๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟนะครับ ทำการเซฟเลย เราก็แค่นะครับเซฟไว้ในโปรเจกต์นะครับ ที่เป็นของ มายาของเรานะครับ มาตั้งชื่อว่า BG นะครับ เซฟเป็นไฟล์ .tiff หรือว่า tiff นั่นเองนะครับ แล้วก็เซฟมัน กด N กดโอเคได้เลยนะครับ จบแล้วก็กลับไปที่โปรแกรมเมายาของเรา <coughs> ที่โปรแกรมมายาเราก็ง่ายๆครับ คลิกที่พื้นนะครับ พื้นส่วนมากก็ต้องเป็น Lambert นะครับ ก็เรียกเป็น Lambert คลิกที่ Lambert มาที่ Lambert 2 นะครับ กดตรงข้างหลัง Color นี้นะครับ คลิก1ครั้ง คลิกซ้ายนะครับ พอคลิกปุ๊บก็เลือกคำว่าไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็กด Open ขึ้นมาเลือกรูปนะครับ ไหนว่า BG ของเรารูปนี้ แล้วกด Open เหนื่อยเลย ก็พอเลือกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ง่ายๆ ปรับมาที่มุม top นะครับ มุม top เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ Lasso Tool ลากครอบเนี่ยนะครับ แต่ว่าต้องคลิกขวาเลือกเป็น Face ก่อนนะครับ ลากครอบปึ๊บ แล้วกดชิปเลือกอีกข้างหนึ่งนะครับ ลุ้นตัวเก่งเลย แล้วก็ดึงลงมา เห็นไหมครับ ได้แล้วครับพื้น อยากให้ห่างมากห่างน้อยนะครับ ก็จบแค่นี้เอง คลิกขวาแล้วก็กด Object Mode ลองปิด wireframe ไปนะครับ นี่ได้พื้นน่ารักน่ารักแล้ว ส่วนใครอยากจะปรับ ให้พื้นตรงนี้เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ก็ง่ายๆ คลิกที่พื้นนะครับ มาที่หมวด Polygon แต่เป็นคลิกที่ตัว Sculpture Geometry นี้นะครับ ปรับบัตรให้บัตรเล็กๆ มันจะมีเครื่องมือนี้เด้งขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็จะมี ดูด ดันเข้าดูดออก เคลียร์ smooth แล้วครับก็กระจาย แล้วก็ดูดกลับเข้ามาก็จะเป็นดันออก นี่นะครับก็ดันก็ปูด แต่ถ้าใครที่ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่า 1 ไม่ได้คลิกโมเดลไว้นะครับ ต้องคลิกที่โมเดลก่อน คลิกที่โมเดล ดับเบิลคลิกที่เครื่องมือนี้ จบครับ แล้วก็ ลองทำดูครับ ปัดเล็กๆก็ดีนะ ต้องใหญ่มาก หรือถ้าแรงไปก็ปรับตรงนี้นะครับ ลดลงหน่อย ลดลงหน่อย จุดหนึ่ง ก็นูนนิดๆหน่อยๆ นี่ตกแต่งขอบถนนได้ด้วย ปรับย่อบัตรนะครับ ก็กดตัว B ครั้งแล้วคลิกซ้ายหรือคลิกขวานะครับ คลิกค้างไว้แล้วเลื่อน นี่นะครับ โมโมซัวๆก็สวยได้ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ฉากหนึ่งฉากใน งานแอนิเมชันของเราแล้วนะครับ หรืออยากให้พื้นถนนมันตะปุ่มตะป่ำด้วยก็เอาเลยครับ นี่จบ <coughs> ไอ้ที่ผมไม่อยากคลิกบนถนนเพราะอะไรครับ ถ้าเกิดทำแอนิเมชันแล้วพื้นมันอย่างเงี้ย เวลา animate มันจะลำบาก คือเป็นพื้นเรียบๆดีกว่า animate ก็คือง่ายๆนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้พื้นถนนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากไปแต่งเติมนะครับ อะไรตรงไหนก็ลองไปพัฒนากันดูง่ายๆแล้ว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็สงสัยอะไรก็สอบถามในแฟนเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ